ใส่เรียบร้อยเขาเห็ดขายอยู่นี่เป็นประจำยาย
สบายดีเนาะทุกคนมื้อนี้สละก็พามาตลาด เช้า มาเบิ่งกระปูแดงป้า3 โต
แซ่บโบเห็ดนะ เป็นมังนาวไข่
10 กระปูแดงกระปูแดงจากโต10
กูแดงเป็นโลเด้อเฮ้ยครึ่งโล
เป็นโลเลย
ครึ่งโล35เนาะคือสดแต่ละมื้ออะไร
ป้า โลหนึ่ง 70,000เนี่ยว่า3โต10อันนี้ได้สารอะไรเนี่ย
ขายมาอะไรเอาเท่าใดก็ได้เฮ้ยมาสิมานให้นี่
เดี๋ยวสิเลือกแค่น้อยก่อน
เออกระปูนะเลือกเฮ็ดนี่ก่อนมาสิมานเฮ็ดนี่
บ่แล้วบ่ได้เอาเฮ็ดแต่ว่ากระปู3โต10จะดอก เขียดแห้งก็มีนะทุกคน
เฮ็ดแห้งก็มี
เห็ดขาวเป็นตาแซ่บอีหลีเห็ดบดก็มีเห็ดอ่อนเห็ดขาวก็มี หอยเดือก็มีนะทุกคนเนาะ แต่ว่าของเจ้าอะนะฮะ
ของลูกสาวกระปูมันเคยขายอันเด้
เบิ่งเฮาสิเอาเนี่ยสิเลือกเบิ่งนี่
มาเลือกมาเลือกเอาสิเลือกให้นี่
3 โต10บ่
เออ
เอาตัวแม่บ่เฮ้ยมันจังแซ่บ
ตัวดาแต่ผู้หมักและผักผู้หญิงผู้ชาย
เอาก็เว้ามาเลยเนาะ
เอ้า
<laughs>
มึงเชื่อหมูหมักผู้ชายอันเด้ หมักก็คือกันเนาะ เออ
มักผู้หญิงเลยเนาะ ผู้ชายก็แซ่บบ่นี่ตัวใหญ่แบบนี้ฮะ
ใช่ก็แซ่บมันเต็มแม่
มันจังไข่ ตัวแม่ เดี๋ยวฉันสิเลือกเองดอก
เลือกลูก
เธอไปนั่งอยู่โลด <laughs> อย่าจะเมื่อยให้เจ้าไปนั่งอยู่
ก็เขายังอยากขายนี่เขาสิเมื่อยเห็น
โลเฮ็ดนะเท่าไรบ่เฮ็ดนะ
เฮ็ด3 ขีด 50ได้หลายเด้อเฮ้ย
3 ขีด 50
โอ้ยมันเบาเต็มทางซิ่งคุณยะแม่
ป้าคือมาแพงแท้เฮ้ย
กล้วยน้อยกล้วยน้อย
โลละแสนผู้บ่
ตอนหนึ่งสาม
บ่แล้ว3ขีด 50มันต้องโลเท่าไรฮะ
โอ้เจ้าก็เอาเบิด10 ตอน20 ตอนนั่นแหละ
ตอนเท่าไรก่อนละเบ้า
ตอน30 10 ตอนก็300,000
เอาหลายเลย
เอาหลายก็ได้
เออลองเบิ่งก่อนหาเบิ่ง ป้าไม่หยังอันนี้กล้วยน้อย มันคือบ่อันน่ะโพดบ่
ตัวนี้งัวตัวนี้ควาย แค่เอางัวกับพวย
ต้มหาแซ่บได้เอาได้ไหม
แซ่บเลย
เท่าไรอันนะฮะ
30ไป
อุ้ยคือบ่เห็นตาเห็นไต
นี่ตับไตแล้วเนี่ย
ยังสั่น
คือบ่อยากงามบ่
เอางัวนะนี่ได้งัว
พอดีแซ่บแบบนี้ค่ะต้มใส่กันกับมันตอน เขาก็ยังสุดอยากแล้ว
20,000เด้อ
เขาหาไป บึกขึ้นแล้วเขาขายมา
อันนี้ตอนเท่าไร
เอาตัวนี้นะมันแซ่บนะโอ้ยนี่นะกระดูกโอ
อ่ะมันบ่มีซีน้
ยนี่
นั่นมันแหละมันแซ่บหัน
ตอนเท่าไรเนี่ยคือเย็นแท้
อ่อนมัน
อ่ะเขาครัวเมื่อคืนนี่
เอามาเด้ซะ
บ่ บ่าวแล้วข่อยสิเอาตอนนี้นะ
อันนี้เด้ซะ
30เอา50ไปสองตอน
บ่เบิ่งก่อนค่อยเบิ่งก่อน
เด้ต้มสกับมันนี่มันนี่เด้ เออเบื้องนั่นก็ได้ล่ะปีนขึ้นแม่หันอันนี้นะมันแซ่บนะนี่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 
ต้มมันสิไปมีซีนบ่อันนี้บ่
โอ้ยกินนางกับมันนี่มันแซ่บแห่นหันอันนี้นี่สิ้นลายนี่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 
คอมันนะ
เออ
เอานี่บ่ซะ เอาขามันหันเป็นหยังเฮ้ยนี่ใส่อะไรขาน่ะ
นี่ได้ขานะเฮ้ยนี่ขานะขาหนานี่นี่ขาไม่อยู่ว่าเรากระหลักปาดเอาบอกมัน
แหมกูว่ามึงเอาไปให้มันเด้อถ่านอีนง
โอ้แต่ละตอน
เออ
หาเว้า
มันก็หมดแล้วหมดแต่
เอาไปให้แล้ว20 สอบ
เออ
พอได้ซองอ่ะ
มันบ่ได้มีขายได้เด้อว่ะ
สื่อหลาย
เออเบิดเลยบ่
แซ่บ
มันหั้นนะมันจัง
มันยังเอิ้นมันยังมันด่าง มันด่างมันแก้ว
สีขาวบ่
สีขาวได้
อย่าว่าสีไข่ละยากกระปูงามอันนี้โล 70ผู้กระปูกันเนาะ
มันธรรม แม่มันธรรมชาติเฮาอันนี้หั่นบ่แม่นมันปากเซ่แซ่บ
โพดอ่ะตัวนี้คืองามแท้เฮ้ย บ่ตัวนี้คืองามแท้เนาะอันน่ะใหญ่ๆก็อย่าเลยซื้อเลยมื้อหน้าก่อนเด้ออย่าหายกันได้เฮ้ย
นะ
<laughs> ว่าม่วนอีหลีแม่ค้ากันเนาะ
ให้ โลเท่าไหร่ เอามันคือ60บ่ได้เดี๋ยวแต่70
แซ่บเลยยามนี่เป็นมันมีไข่กินมื้อน่ะแซ่บๆ
นั่นมันอันนั้นมันซื้อคนละราคานี่
น่ะหุ่งงามไปเลย หนูหลายอีหลีหนู หนูหวายหนูหยังก็มี เป็ดปลาหวายอีหลี คือเบิดเลยเจ้มื้อนี้
ปลาขี้โม่ปลูกเองว่ะ ขายอยู่กูมือเรียกยังมีทางมันกว่า
เราดุได้เดี๋ยวนี้ได้ ว่ามื้อนี้คือรถหลายนะทุกคนเนาะ ออกบ่ได้เข้าบ่ได้แล้วบัดนี้
เข่ายังไม่ได้เข่า
เดี๋ยวสิพาไปซื้อปลาดุก นำแม่ค้าคนสวยเนาะทุกคนเนาะ รถหลายอีหลีมื้อนี้ พามาซื้อปลาดุก โลละ 35ปลานิลเลยโลเท่าไรเจ้ปลานิลค่ะ
ใส่แล้วนะ ตัวนี้ มันนี่โล50จ้า
50เด้นะแม่ค้าคนสวยได้นี่เด้อ
ตัวไหน สองมันเนาะ
โอ้ย
สองมันจ้ะ มันได้เป็นเงินเท่าหรอวะ
คือโตใหญ่แท้ปลานิลค่ะบ่
มีปลานิลนี่ปลานิลแม่ค้าใหญ่เด้อใครอยากกินมากินใส่แม่ค้าเด้อ
งามอีหลี <laughs> แม่ค้ากับคนสวยเนาะ
ผู้สาวเด้อผู้สาวเด้อแม่ค้าเด้อสาวได้
ผู้สาวได้แม่ค้านะ
เบิ่งเสียวตัวใหญ่มาเบิ่ง
เท่าไดเจ้
นี่เอาตัวใหญ่เข้ามาอันนี้ปลานิลใหญ่
โตละโลบ่ฮะ
ตัวละโลไป
อย่าว่าโตละโล50พอซื้อได้
บ่ตัว40ก็ได้แม่ค้าบ่ได้ขายแพงหรอก
<laughs>
แม่ค้าอยู่ได้ผัว
แม่ค้าอยากได้ผัว เป็นทั้งห้านขายเพอขายของกินสุกเนาะเบื้องนี้นะทุกคน
กินแห้งแหละ
ซื้อน้ำมังนอกนะ น้ำปั่นก็มีนะทุกคนนะ แต่บ่ได้มาเห็นหน้าอีกแหละ โพดอีหลีติ เออฉันได้สิลืม ตื้มเลยบ่
เติมแล้ว
ซื้อหมากเพชรไปแกงหน่อไม้
ขอบใจเด้อ
จ้า
ลำโลย
ซื้อหน่อไม้ไปแกง
ป้านี่ละประเภทน่ะ
ป้าเออมัดใส่กันเด้อ ใจขอบใจ บอกใส่มันเบิดได้อย่าเอาของข่อยได้
เอาแล้วไปแล้วนี่แล้ว
<laughs> แน่มาซื้อสมผักไปขายแล้วทุกคนเนาะ3 ถุง 10,000 มื้อนี้รถทางนอกหาหลายหลายเด้รถจักรเขาขาคือว่าคนหลายพิเศษบ่มื้อนี้
คนหลายพิเศษได้มื้อนี้ได้
นั่นบ่
เชยเด้
เออ
เชยนะเพียนเขายุดเขามา
เดี๋ยวสิไปซื้อยาสูบไปขายนะยาสูบเบิด
ปลาปลาเห็ดเสร็จ
ซื้อยาสูบแน่สตบดำกับสตบเขียว
ขายหน่อยเจ้าต้องขายห่อ7,000น่ะได้คอไล60
เอาจนนี่นำ
จนนี่
เท่าไหร่
50ปลายอีก
ไปขายเท่าไหร่บัดนี้เจ็ด
จักแล้ว
ขายเจ็ดเลย50ปลายเลย เอาแดงสองก็ผักงามเลยนะทุกคนขายดีอยู่บ่ช่วงนี้หันได
เป็นนกหูเดียวเอา บ่เว้าผู้นี้เว้าสุภาพบ่เว้า
ไปซื้อแนวแกงหน่อไม้จ้า
มันคมมันหาตัวนี้มันหาตัวนี้3 บาท 20
ซื้อแน่แนวแกงหน่อไม้นี่
โดยเอาตัว7เอาตัว10ละ
กินกับโบเบิดเอาตัวเจ็ดก็พอแหละ
โดย
น้ำยานางค่ะดิ
น้ำจะนั่งถุง3กับถุง5เอาตัว3นะ
ตัวหาละวะ
โดยตัวหาก็ได้
<laughs>
ยันกันไปหน่อย
เอาผักกระแยงเฮาเลยเท่าไหร่นะกระแยงกันนะ
ก็ยังหาแถมนั่นแหละ
เออเออพอแหละ
แถมก็ได้
เอาอีกยานางค่ะ3,000เป็นพอดีเป็นเท่าไหร่ค่ะเป็น20เป็น10
ตัวนี้เป็น15
เป็น15เนาะ
โดยนี้ต้องผูกกระเป๋า
<laughs>
อากาศหักเศร้านะ
หาซื้อแล้วทางนอก
คนใหญ่ก็มืด
หืม คือขายดีแท้มื้อนี้
ว่ามันมีสี
เบิดแต่เช้าเนาะมื้อนี้เนาะ
ว่ามีสีโต
อ่ะคือน้อยแท้
เอาสีโตมันก็สีโลขาย
เออ
กาดเพิ่มเด้อหักใหม่ๆเด้อ
คลิปนี้สาวหลาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนนะ
ปัญหา